สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GM TV วันนี้มาอยู่กับรายการใหม่นะครับผมรายการ นักตบตัวเมน อี พี หนึ่ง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  ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยครับผม ทุกคนครับช่วงนี้ไวรัสกำลังระบาด ไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกนะครับถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆควรใส่หน้ากากด้วยนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง GM TV นะครับ นักตบตัวเมนนะครับเราก็จะมา กดสร้างเกมกันเลยเราจะท้าหนึ่งหนึ่งครับท้าหนึ่งหนึ่งตัวเมนแล้วนะครับ ตัวเมนเขาคืออะไรครับผม เดี๋ยวค่อยเชิญนะผมเขียนก่อน นักตบตัวเมนนะครับผม แต่ถ้าผมมีคนดูเยอะๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับให้ ให้ท่านผู้ชมได้มีสิทธิ์ด้วยนะครับผม กดเชิญตัวแล้ว บอกเขา เอาตัวเหมือนกัน โอ้แหลงคอนแหลงคอนด้วย แหลงคอนด้วย แหลงคอนด้วยครับผมแหลงคอนด้วย แหลงคอนด้วยครับโอ้โหจะสู้เขาได้ไหมนี่ โอ้โห ใครเนี่ย คุณดูประวัติด้วย อือหือ โอ้โหดูครับผม เขาจะเอาตัวอะไรครับผม เฮ้ย เข้ามา ไวโอ ได้ เขาท้าไวโอเลตผมครับผม ไวโอเลตอยู่ไหนจ้า
Watch where you're pointing that.
ไวโอเลตไวโอเลต ไวเลตจัดเลย ไวเลตครับผม ว้าว ไวเลตหนึ่งหนึ่งกับแรงคอน มาสิจ้า ก็มาดิเคปก็มาดิเคป ก็มาดิเคปไม่มีสกิลอาจจะโหดก็ได้ อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ของผมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปกดติดตามกันได้นะครับผม ห่างหายกันไปตั้งสองสัปดาห์เออลืมบอกห่างหายไปกันตั้งสองสัปดาห์ไม่ได้เจอกันนาน นะครับผม ไม่ได้เจอกันนานก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับพลังโจมตีเยอะกว่าพลังชีวิตเยอะกว่าเหมือนกัน ดูยอนกูใส่พลังชีวิตมาไหมเนี่ย อ้าย ไม่ได้ต่อเลือดเขาเลย เขาไม่คุม เขาไม่กลุ่มพุ่มเลยวะ ไอ้เหี้ยมันอ้าย แม่งไวโอ สู้เขาไม่ได้วะ เรือทรงอะแรงคอนด้วย สู้ได้ปะ ตอดเลือดเขายังตอดไม่เข้าเลย อืม ก็ชอบไวโอมเล่นไม่เป็น จะหลอยป้อมมืออย่างเดียว แรง แรงคอนจำเป็นต้องหลอยป้อมได้ป่าวะ ดูความเร็วก่อนถ้าไวโอมแม่งตีเร็วบอกเลยไส้แตก เราอาจจะไม่มี damage เท่าเขานะ อืม อืม ว่าโดนอันติทีเดียวตายว่ะ อืม การโดป้อมมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัดจากก่อน ตัดมาต่อครับเมื่อกี้มีปัญหาทาง ที่อัดนิดหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้มีปัญหาที่อัดมัน ไอ้นั่นนิดหนึ่งนะครับก็ ขอไปนะครับผม ที่ตัดไป เมื่อกี้นะ ก็ปั๊มแตกไปแล้ว อืม อืม damage เราไม่มีอะครับ Damage ไม่มีครับผม อืม เกือบตายนะ เกือบตายนะครับท่านผู้ชม เกือบตาย
It's all skill.
อืม ไม่ตาย เจนพี่ใจเย็น โอ้ย ก็จะจบอย่างเดียวเลย อืม อืม จบเกมเลย อย่างนี้จบเลย อย่างนี้จบเลย โอ้โห แล้วยิงป้อมแรงด้วย โอ้จบเกม เกมแรก เกมแรกแพ้ไป เดี๋ยวไปดูเกมสองกันเลย ดูเกมสองกันเลย พี พี โอ อืม ตบตัวเมนมาแล้ว อืม อืม โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าแต่ไม่ถึงห้านาที โถ่เอ้ย จะมีใครเข้ามาไหมเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาเลย โถ่เอ้ยไม่มีใครเข้ามาเลย ถ้าไม่มีใครเข้ามานี้ก็ อี พี นี้ก็ อาจจะ จบลงไปเพียงเท่านี้ครับผม หยอกหยอกถูกแล้วแหละ ก็เราจะเล่นแค่ อี พี ละหนึ่งคนพอนะครับ แต่ถ้าไลฟ์สดผมบอกเลยยาวๆ ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ของพวกเราด้วยครับ ไปกดติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ไป